ที่ อ่า
ขอบัตรดูด้วยครับ
ขอขอเชิญ
ประชาชนมีขอดูบัตรด้วยนะ
เชิญมาที่
เร็วครับ
เอ่อไปที่ร้านแท็บเล็ต
ผมก็ถ่ายไว้เนี่ย
เนี่ยถ่ายไว้แล้วเนี่ยถ่ายไว้แล้ว
ครับ
ถ้าเราทำถูกต้องตามกฎหมาย
ขอบัตรด้วยครับ
กลัว
ขอบัตรด้วยครับไม่
ก็ขอดูเฉยๆ
อ่า
ที่ขอตรวจสอบแค่นี้เอง
ไม่ก็ขอเรา
ก็
ของของคุณนะของดาบรู้แล้ว แต่ของคุณนู้นนะ
ครับ
ให้พี่เขาแจ้งด้วยว่าพี่เขาเขาพี่เขามีมาจากของศูนย์อะไรนะขอดูนามบัตรของ
ครับยังไม่ได้ดู ใช่ ขอดูใบด้วยนั่นคุณก็ไม่ให้บัตร
กรมทรัพย์สินทางปัญญาอืม
อ๋ออันนี้ผมผมไม่ได้จับทรัพย์สินทางปัญญา
ใช่
อืม
ผมมาตรวจสอบเท่านั้น
อืมโอเคครับไม่เป็นไรเราคุยกันเพราะเราทำมาหากินสุจริตเราก็ต้องคุย
อ๋อถ้าตรวจสอบถ้าตรวจสอบเดี๋ยวผมลบคลิกให้นะครับ
ครับผมผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
อืม
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมอันนี้แป๊บนึง
งั้นเขาให้ดาบดูคนเดียวคุณไม่เกี่ยวนะครับ
ผมก็ยังไม่ได้หยิบอะไรเลย
ถ้าคุณไม่ให้อะไรหนูเก็บของดี
เอาไว้ก่อนครับ
อันนี้ดูเสร็จแล้วใช่ไหมครับโทษนะครับโทษนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนึงถ่ายไว้แป๊บนึง
เอาอะไร อันนี้อันนี้ประชาชนครับ
ครับครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปประชาชน
อันนี้ ถ่ายถ่ายได้อย่างอื่นนะครับ
ผมถ่ายแป๊บนึง
ของประชาชน
ได้ครับ พี่ยังถ่ายผมได้เลย
ป้าเดี๋ยวผมลบให้
เดี๋ยวผมลบให้เดี๋ยวผมลบให้อ่าเดี๋ยวผมลบให้ไม่มีปัญหา
อ้าว
น้องน้องน้อง
นะ
น้อง สินค้าเอาวางไว้ก่อนครับ
อืมอ่าอ๋อ
โทรหาปปชโทรหาปปช
ครับก็ก็โทรโทรดีครับดีดี
อืม ดูดีเลยครับโทรเลยครับ
ดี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  ถ่ายรูปนิดนึงครับ
ขอบัตรด้วยครับ จะมาดูเหรอครับ ขอบัตรด้วยครับ จะมาดูเหรอครับ
ทำไมทำไมต้องมาดูบัตรด้วยอ่ะให้พี่แสดงตนแล้วอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยว อันนี้ของดาบเฉยๆครับ
อืม
ของคุณถ้ามาดูตรวจสอบขอดูบัตรด้วยครับ
นั่นหนวดอยู่นะครับ แต่ถึงต้องดูทำไมต้องแสดงด้วยอ่ะ
ขอดูด้วยครับ
เขาเป็นผู้ช่วยครับเขาเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
ไม่เกี่ยวครับ เป็นผู้ช่วย ถึงจะเป็นผู้ช่วยก็ขอดูนะครับ
โอเคครับ
ยกกันยกกันเลย
ยกอะไรอะครับ มีเอกสารไหมครับ
เอกสารอะไรครับ
หนูโทรหาปปชโทรหาตำรวจด้วย เบอร์ปปชอ่ะ อ่ะ
โอเคที่ เออมันก็ไม่มี เอ่อนำเข้าจากจีนนะ นะครับก็ ก็ ก็อยากจะตรวจสอบความถูกต้อง
ผมมีเอกสารนำเข้าถูกต้องนะครับ
มันต้องเข้าให้ดูดิพี่ดูก็ไม่มีปัญหา
ขอดูนิดเข้าใจ
ให้ดูแล้วครับ เมื่อกี้ให้ดูแล้ว
อ่ามันก็มีสินค้าบางตัวอย่างลำโพงอย่างอะไรที่เขาเอานำเข้าจากจีนนะพี่
มาที่เดียวกันหมดครับ มาที่เดียวกันหมด
ก็ดูตรวจสอบไปดูน้องว่าตรงไหนมันเป็นอะไรยังไง
ก็ตรวจสอบก็ตรวจสอบขอเอกสารด้วยครับ
ก็ก็มีหนังสือหนังสืออ่าของแท็บเล็ตครับแท็บเล็ตมี
แท็บเล็ตก็ถูกต้องนะครับ มาตราของกงสุลนะครับ ไม่เสียค่าภาษีนำเข้านะครับ เป็นการศึกษานะครับ
ไม่ไม่ไม่ฮะแท็บเล็ตน้องเขาถูกต้อง อ่าแท็บเล็ตน้องเขาถูกต้องแล้วก็มันมีบางตัว
งั้นก็ให้เขาไปที่พันทิปแบบเพราะว่าเขานำเข้าโดยถูกต้อง
พันที่ทำเท่าถูกต้องนะครับ ของพันทิปก็มีนะครับ เอกสาร
ครับ
เดี๋ยวผมโทรหานะครับ เดี๋ยวผมเอาไปเอกสารให้นะครับ
มีสารก็ไม่เป็นไรมีสารก็ก็ไม่เป็นไรก็ตรวจ
ก็ตรวจสอบน้องตรวจสอบว่ามันมีอะไรไหม
มีก็ก็ดูมีสารก็มีไปดิไม่ว่าอะไร
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็มาจำนวนคนเยอะอย่างนี้ผมก็ต้องตรวจสอบมั่ง
ครับธรรมดาไม่มี
ก็ขอดูบัตรด้วยนะครับ
ไม่มีอะไรครับมีมีบัตรที่มีไม่มีอะไรหรอก
อ่าขอดูด้วยครับ เมื่อกี้ถ่ายรูปผมไปแล้วนะครับ
ครับดูไปก็ดูไปว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเท่านั้นแหละ
ทุกคนนะครับ
แล้วแต่พี่อ่ะพี่จะว่าไงเอา
เอาลำโพงไปไหนล่ะ
ก็ดูในส่วนไหนที่มัน
นั่นแหละลำโพงน้องอยู่ไหน
ไม่ถูกต้อง
อ่าไม่ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดูครับ สักครู่ครับ ฮัลโหลขอเบอร์ปปชด้วยครับ ใช่ครับ
หยิบหยิบนิดนึงครับหยิบลำโพงนิดนึงที่น้องเอาไปวางไว้ โอเค ถ่ายนิดนึงหมด ถ่ายนิดนึง
ครับอันหนูจดเบอร์ปปช คาเมลมีถูกต้องนะครับ คาเมลถูกต้องนะครับ
ครับครับ
ครับแล้วก็ดูว่าเออส่วนไหนมันถูกส่วนไหนไม่ถูกนั่นแหละพี่ก็มาทำการตรวจสอบไป
ไม่ได้ว่าอะไร นะถ้าถูกต้องก็คือถูกต้อง
อ่าขอใบถ่ายรูปก่อนนะครับ โทษนะครับยังถ่ายรูปไม่ได้นะครับ ขอใบหน่อยครับ อนุญาตไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะครับ ขอโทษนะครับ
อ่าคุณถ่ายคลิปผมอยู่
ของผมตรวจสอบได้เป็นประชาชน ตรวจสอบคุณได้ที่มาจับว่าคุณจริงหรือไม่จริงนะครับขอโทษนะครับ
ผมผมไม่ได้จับผมมาตรวจสอบเท่านั้นเอง
ประชาชนอยู่เยอะนะครับ มองเห็นกันหมดนะครับ
ครับผมเข้าใจทุกคนเป็นประชาชนแหละถูกต้องครับ
อย่าพึ่งนะครับ ถ่ายรูปผมฟ้องได้นะครับ
คือมัน เข้าใจพี่เข้าใจในส่วนนั้นคือ ส่วนไหนที่มันนั่นส่วนไหนที่มันถูกก็คือถูกส่วนไหนที่มันไม่ถูกก็คือไม่ถูกไงก็ดูกัน
พี่พี่เรียกมันตรงอะไรเนี่ย
อ่ามันมันสามารถจะอุ้มโหลดเขาได้ไหมหรือยังไง คุยกับเขาได้ยังไง
นี่นะครับ มีสี่คนนะครับ ที่เห็นเห็นนะครับ
ฮะ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก็ถูกก็ถูกก็ไม่ได้ว่า
อ่าขอโทษนะครับ ขอเบอร์ปชอีกทีหนึ่งครับปปชครับปปชครับ
ไม่ไปกลัวหรอกพี่ถ้ามันถูกกับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คุยกันคือมันถูกต้องอ่ะมันก็ไม่ได้ว่าอะไร
อันนี้มันถูกต้องหมดครับ
ก็คุยกันก็ถูกก็ถูกต้อง
ก็ถ้ามัน
เออ
ถ้า
เอ่อมีน้องน้องมีใบนำเข้าด้วยใช่ไหม
ก็มันถูกหมด
ศูนย์สอง
อืมก็มี
ขอขอตรวจดูตรวจสอบนิดนึง
โอ้ สองสองแปด สองสามหนึ่งหกหนึ่ง หมายเลขที่สอง
สามหก
หมายเลขหมายเลขสองศูนย์สอง สองแปดสอง สามหนึ่งหกสอง
อืมดีแล้วครับเราทำเลย
ศูนย์สอง สองแปดสอง สามหนึ่งหกสาม
ตกลงถูกต้องไหม
เดี๋ยวขอขอดูใบนะใบนำเข้าอ่ะ
เอ่อพอดี
ดูใบนำเข้า
เอาไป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 
เอาใบนำเข้าให้เขาดูเมื่อกี้เมื่อกี้ให้ใหม่
เออ
ไม่ตัวนี้ตัวนี้
เออ
อ่าเอาไปเสร็จให้เลยครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมโทรหาให้นะครับ
พัน
จ้าจ้าจ้า
ให้ส่งไลน์มาให้เลยนะครับ
ครับครับ
เอ่อให้เขาส่งไลน์
อ่า ขอใบพี่ขอดูใบไอ้นั่นน่ะใบตรวจสอบใบนำเข้านิดนึง
เอาใบนำเข้าให้ดูแป๊บนึง ใบสีม่วงก่อนเอาใบสีม่วงให้เขาดูก่อน
ไปเข้าตัวนี้นะ โอเค
ใบนำเข้าใบซื้อขายใบ
เดี๋ยวส่งให้ดูครับแป๊บนึงนะครับ
ครับครับได้ได้ส่งมาครับส่งมา
อะไรนั่นน่ะ
ไม่เอาใบนำเข้าให้เขาดูก่อนใบเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ไปไหน
อันนั้นเป็นใบของแท็บเล็ต
ไม่ไม่เลย
ใบแท็บเล็ตถูกต้อง
เอาใบซื้อขายให้เขาดูหน่อย
เอา
ใบบินอ่ะ ฮัลโหลคุณแอน คุณแอนส่งไลน์ใบซื้อนำเข้าของให้หน่อยเพราะว่ามีตำรวจมาตรวจสอบไอ้พวกลำโพงคาเมลอ่ะ
อืมนี่ก็ผิดแล้วเนี่ยก็ผิดฉลาก
ใช่
ตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคอ่ะก็ผิด นี่ก็ผิดแล้วเนี่ย
ลำโพงคาเมลที่เป็นสเตอร์ไอ้ลำโพงสองตัว ที่เป็นยี่ห้อคาเมลอ่ะ
เออเขาต่ออ่ะ อืม
คาแม็กอ่ะ
เอ่อ มาเอามาเนี่ย
คาแม็กอ่ะขอใบตรวจสอบเลย
ตัวไอ้ไอ้นี่ก็ได้แล้ว
ขอใบถ่ายรูปไลน์ให้ผมหน่อยก็พอ
นี่ก็ผิด
อันนี้ใบเสร็จ
ใส่รูปนำเข้า
แต่ว่าเดี๋ยวที่ร้านเขามี
นี่กำลังจะส่งส่งมาให้ส่งไลน์มาให้
อ่ะอันนี้เป็นบินนะนะ
เบนเดี๋ยวส่งไลน์มาให้
อ่ะส่งไลน์มา
อ่ารามสองไงดุกคอมอ่ะ ใช่ เปล่าเปล่าถ่ายรูปอ่าใบนำเข้าใบนำเข้าคาเมลอ่ะ คาแม็กคาแม็กคาแม็ก ใบสั่งของอ่ะหรือบิลก็ได้บิลอ่ะ
นี่ก็
ใช่บิลสั่งของอ่ะส่งให้หน่อยตำรวจมาตรวจไง
นี่อะไร อันนี้ก็โดนแล้วเนี่ยอันนี้ก็โดนแล้วเนี่ยนี่มอคอ นี่ก็มี
อ๋อมันมีบริษัทอยู่ใช่ไหม เอาแค่บิลบริษัทก็พอบิลบริษัทก็พอแค่นั้นอ่ะ แล้วก็ที่อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์อินเวอร์เตอร์สองอย่าง
วัดขายด้วยนี่ด้วยโดนทั้งนั้นแหละ
นะ
อันนี้มันไม่มีอะไร
ใช่
ไม่มีมอกครับมันตรงนี้มันต้องมี หนึ่งนะสาย
อ่า ส่งไลน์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 
ฉลากต้องมี
อ่า
ไลน์
ตกลงยังไง
ไม่ฉลากเหรอ
มีใบตรวจสอบไหมครับ
เจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ตำรวจตรวจได้เลยครับพี่สินค้า
ขอใบด้วยครับ ไม่เกี่ยวครับต้องมีใบครับ
ใบสืบมอบอำนาจสืบมอบอำนาจเหรอ
ใช่ครับ
ไม่
ทุก
แบบนี้
มอบอำนาจ
อย่างครับเอามาเลยครับ
ไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะครับจับตำรวจจับเองเลยครับ
มีไหมครับ ไม่เกี่ยวจับไม่ได้ครับ
ครับ
เอาใบมาครับขอโทษนะครับ
อ่า
เบอร์อะไรนะปปช
ก็โอเคว่าถ้าถามว่าผิดไหมมันก็ผิดนั่นแหละคือมันไม่มีมอกด้วย
นะครับต่อต่อมาทีพี่ มีฉลากด้วย
มันมีครับมันมีปนกันมาสั่งนัวถูกต้องนะครับ
ฉลาก ผิด ก็เลือกอาชีพเฉพาะที่มันไม่มีอ่ะเอาเลือกเฉพาะที่มันไม่มีนะ
ศูนย์สอง ศูนย์สอง
ครับครับ ก็โอเค อ่ะแล้วแล้วผมถามถามข้อกฎหมายนิดนึง จำหน่าย พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจำเป็นจะต้องมีใบอนุญาตขออยู่บ้านเลขที่ไหม มีเลขที่ไหม
คุณอยู่ตลาดนั้นคุณไม่ต้องพูดถึงตลาดอย่างนั้นนะครับ
โอเค
ไม่รู้รอเขาอยู่
อ่าฉลากกับมอกนะ อ่าโอเค โอเค
อ่ะหนูถือไว้หน่อย
ดูดูไอ้ที่เป็นฉลากกับมอก
นี่ครับตัวนี้ไม่มีอยู่แล้วครับ
อ่า อ่าไม่ไม่มีลองเลือกดูที่อ่ามันมันไม่มีมอกแล้วก็ไม่มีฉลาก
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มีถ้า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 แบบ นี่ครับไม่มีเลย
มาที่เดียวกันครับ
ครับ
มัน
เดี๋ยวก็ส่งใบให้ครับ
ไปจับแถวคลองส่งไม่ได้แล้วไปจับที่นี่ต่อ
มันพี่ครับ ตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมันต้องติดฉลากแสดงที่อยู่ที่ผลิตให้ชัดเจน
ครับ
ถูกต้องครับมีอยู่แล้วครับบางตัวมีอยู่แล้วครับ
ไหนตรงไหนครับไอ้ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาเอาเฉพาะที่มันไม่มีจับเฉพาะที่มันไม่มีไอ้ที่มีอย่าไปแตะต้องของเขานะ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีครับ ผมจับที่ก็ไม่มี บาร์โค้ดก็ไม่ถูก
เอาโอเคไม่เป็นไร
แปดแปดห้า
รู้ได้ไงครับ
ลายนิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นศาลให้
รู้ครับ ผมรู้ครับ
อย่าเพิ่งหยิบครับอย่าเพิ่งหยิบ
ไม่เป็นไร เอาเฉพาะที่
ขอใบก่อนนะครับ
ใบอะไรอ่ะ
ไม่มีผมเป็นเจ้าหน้าที่ครับ
ส่งขอเอกสารคุณด้วยครับ
เอกสารเรื่องอะไรครับ
อ่ะ
แล้วมาทำอะไรครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ก็ที่ผมมาจับเนี่ยใช่ครับ
เอาละผมเป็นเจ้าหน้าที่ครับ
เจ้าหน้าที่มีคนเดียว
นี่ครับ
อ่ามาผมจะเป็น
สักครู่ครับสักครู่เดี๋ยว
นี่ครับ
ครับ
ผมโทรหาก่อนครับแป๊บนึงครับ
อ่าโทรโทรมาโทรปปชมาอ่าโอเค
แป๊บนึงนะครับ
โทรหาบอท
ครับ
ผมจับคุณนะ
มาก่อนครับ
อ่า
สักครู่ครับสักครู่ครับ
ผมจับคุณนะ
อ้าว
คุณอย่าขัดขืนนะ
ไม่ผมไม่ได้ขัดขืนพี่มีใบอะไรไหม
อ่า ผมเป็นตำรวจ
รู้เข้าใจ
ตำรวจครับ
อ่าโอเคผมจับอะไรนะ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมโทรนี่ก่อน
เอาคุณคุณจะหาไม่ใช่เหรอ หาใครโทรหาใคร
สักครู่ครับสักครู่ครับสักครู่ครับ
เดี๋ยวเรียกสนอุดมสุขมานะ
สักครู่ครับ
คืองานนี้
ครับผม
สักครู่ครับ
ผมไม่ยอม
ครับผม
โอเคครับ เอาที่ไม่มีมอกเรียกมัน
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
ครับ
อยู่ๆจะมาจับอย่างนี้มายึดของนี้ไม่ได้นะครับ
ต้องจับสิครับจับสิครับ
รู้แต่อยู่เฉยๆก่อนนะครับ
เอาโอเคจะให้
เดี๋ยวผมเรียกผู้ใหญ่มาอีกนะครับ
ครับเรียกมาเรียกมาเรียกมาเรียกปปชมาด้วยนะ
คุณต้องรอก่อนนะครับ ใช่ครับกำลังเรียกอยู่ครับ
ครับโอเคเรียกมาเรียกมา
อย่าเพิ่งจับครับขอโทษนะครับ
เอาถ่ายรูปได้ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโทรหาลุงก่อนแป๊บนึง
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้
กันนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ก็ไม่ใช่นะครับไม่มีเอกสารอะไรสักอย่างเลยนะครับบัตรก็ไม่โชว์นะครับ เรียบร้อยแล้วครับซูมเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มันไม่ใช่บัตรตำรวจจริงครับต้องเอาบัตรตำรวจจริงด้วยครับ
ถ้ามันไม่ใช่แล้วมันปลอมเป็นเอกสารอีก
และเอกสารอีกก็ไม่แจ้งนะครับ
เขาไม่ได้ปลอมมาแต่เขาไม่โชว์ของจริงเขา
อืมเราไม่โดน
เขาจะโชว์ของจริงเขาโดน
มีมีเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ว่าแท็บเล็ตเนี่ยมันเป็น
เอางี้
เข้า
พี่ขอดูไอ้นั่นมาพี่จะถ่ายเอาตัวนั้นไอ้ใบนำเข้าใบส่งใบอะไรใบเสียภาษีของน้องอ่ะ
โอเคโอเคหนูเอาใบส่งนำเข้ามา
ตัวนั้นมา อ่าใบส่งนำเข้าเท่านั้นแหละ
ถ้าตรวจสอบอย่างนี้เออแล้วคุณไปตรวจสอบอย่างเงี้ยผมไม่ว่าแต่ไม่ใช่มาถึงจะมาจับอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ก็ดูพี่ก็จับดูก็จับดูแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะดูดิ
อ่าเมื่อกี้ให้ไปแล้วอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนเมื่อกี้เนี้ยคุณถ่ายไว้ยัง
ให้ไปแล้วนี่ ให้ใครตำรวจ
บัตรประชาชนน่ะ อยู่ที่เขาอะเอาขอบัตรขอบัตรเมื่อกี้หน่อยนะครับ
ใบใบที่นั่นอ่ะใบเอกสารกำกับ
ไม่ที่คุณเอาไปเมื่อกี้
การแสดง
แข็งมาแปะเฉย